ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนพับเสื้อกับกระโปรงนะคะ นี่ก็จะเป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษที่เราใช้ มันเป็นเหมือนกระดาษ เอ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แบ่งครึ่งมาจากกระดาษ เอ สี่ แล้วก็เราก็ใช้กระดาษนั้นพับปลาใช่ไหมคะ เราตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็จะได้เศษเหลือแบบนี้เราต้องใช้สองอันนะคะ เราไปเริ่มพับเสื้อกันก่อนนะคะ อย่างแรก พับแบบนี้นะคะ พับขึ้นไป เนาะ แล้วก็รีดให้เรียบ นะคะ แล้วก็พับอีกทบหนึ่ง แบบนี้ ก็กางออกนะคะ จะได้เป็นสามรอยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เราก็ จะพับ สามเหลี่ยม เข้าหากัน เออไม่ใช่ค่ะ พับสามเหลี่ยมเข้าหาเส้นนะคะ อย่าให้เลยนะคะ นี่นะ แบบนี้นะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะนำอันนี้ พับเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ พับเข้ามา แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาแบบนี้ สามเหลี่ยมที่เราพับยังไม่ต้องแกะนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปอาจจะยากหน่อยนะคะ เรานะคะจะเปิดอันนี้ให้มาอยู่แบบนี้นะคะ แบบนี้ ทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็รีดให้เรียบ แบบนี้นะคะ แล้วถ้าอันไหนที่เหลือเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เรานะคะ ถ้ามันยาวเกินนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ตัดนะคะ กะประมาณนี้พอนะ นะคะ แล้วเราก็จะพลิกด้านหลังแบบนี้ แล้วเราก็นำอันนี้พับลงมานิดนึงนะคะ ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ พลิกอีกด้านนะคะ แล้วก็ พับ แบบนี้ พับ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ ลงแบบนี้ ค่ะ ลงแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วเรานะคะก็จับอันนี้ ขึ้นนะคะ นี่จะเป็นรูปเสื้อแล้ว แล้วก็นำตรงนี้นะคะ ไปสอดตรงปกคอนะคะ ไปสอดตรงปกคอแบบนี้ สอด อาจจะสอดยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราสอด เราต้องพับให้เท่ากันก่อนนะคะ แบบนี้ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เสื้อ อันต่อไปเราจะไปพับกระโปรง ก็ต้องมีกระดาษแบบนี้เหมือนกัน พับครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ จะได้แบบนี้เนาะ แล้วเรานะคะก็จะนำกระดาษแผ่นนี้พับไปแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้นะ พับไปแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ พับมา แบบนี้ นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ข้างหนึ่งพับไปแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะเปิดด้านนี้นะคะ เปิด แล้วเราก็พับเข้าหากันตรงกลาง อย่าให้เลยเส้นที่มีอยู่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ คลิกนะคะ แล้วเราก็จะ พับแบบนี้ ลงมายาวๆนะ แบบนี้จะได้แบบนี้ พับทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเราก็พลิกด้านหน้านะ มันจะเหมือนเป็นกระโปรงแล้ว แล้วเราก็ค่อยๆเปิดตรงนี้หน่อยนะคะ เปิดตรงนี้หน่อยๆให้มันเหมือนกระโปรงมากขึ้น เปิดตรงด้านล่างนะคะ ด้านบนไม่ต้องเปิด นี่ แบบนี้จะได้เป็นกระโปรงแล้ว แล้วเรานะคะก็จะ พับลงแบบนี้นะคะ พับลง แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ รีดให้เรียบ ก็จะกลายเป็นกระโปรงแล้วนะคะ เปิดตรงนี้นิดนึง ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะกระโปรง นี่ก็จะเป็นกระโปรงกับเสื้อนะคะ เสื้อยังปกคอไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ แต่เดี๋ยวนะ เสื้อปกคอบางทีอาจจะพับยากหน่อยนะคะ แต่ กระโปรงนี้บางทีก็ ถ้าแรกๆอะค่ะก็จะพับยาก นะคะ แต่ว่าพอหลังๆก็ จะง่ายแล้วนะคะ เสื้อจริงๆมันง่ายนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ นี่ พับแบบนี้ สอด สอดเข้าไป แบบนี้ ต่อกัน เสร็จแล้วค่ะเสื้อกับกระโปรง นี่นะ เสื้อกับกระโปรงคู่กันเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย